นี่คือคุณพ่อของผมเป็นคนหนึ่งพี่หมูอาซาวะ เป็นคนที่ ผมพูดได้เลยนะว่าคนเนี้ย ไม่มีใครทำให้ผมอยากจะมี ความมุ่งมั่นในการทำงานเท่าเขาแหละ เพราะเขารวยอ่ะผมพูดเลยนะหนึ่งเขารวยละ
เออ
แต่เขาทำงานเหมือนคนไม่รวย
ยังไง
ทำงานเป็นบ้านเป็นหลังมีโอกาสอะไรเข้ามาเขาทำหมด ไม่ปฏิเสธเงินน้อย
เออ
งานฟรีเขาก็ทำงานอะไรที่เขาทำแล้วมัน passion ของเขาอะ เขาทำทั้งๆที่เขามีทุกอย่างแล้วนะทำไมเขาถึงยอมมาทำ The Face แล้วทุ่มเทกับคนที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขาด้วยซ้ำอะ เขาให้ผมไปเรียนเดินแบบเขาให้ผมไปเรียนเต้นอยากกินอะไรสั่งอยากนอนที่ไหนบอก ลงทุนเขาขาดทุนกับ The Face ไปสองล้าน
จริงปะเนี่ย
เพื่อปั้นพวกผมขึ้นมาเพื่อเป็นศิลปินคนหนึ่งเพื่อมาทำงาน The Face ให้ดีอะ
เออ
หน้าที่ของผมแม่งเหมือนส่งลูกเรียนเลยอะพี่หมูเหมือนส่งลูกเรียนเลย มึงทำให้ได้พอในวันที่ไปแข่งอะมึงทำให้สำเร็จพอ
เออ
ผมผมเลยรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ เป็นเสมือนพ่ออีกหนึ่งคนของผมเลยที่ทำให้ผมแบบอยากจะทำงานให้ดีไม่กล้าดูถูกลูกค้าไม่กล้าทำงานช่วยๆให้ลูกค้าเห็น
อืม
มันเลยมันเลยรู้สึกว่า ขอบคุณขอบคุณที่ที่เขาเป็นคนที่ทำให้ผมแบบมี mindset เรื่องเนี้ย
เออ
อยากทำงานแบบนี้ได้อะไรเงี้ยอืมพี่หมูนะ
พี่แอบเห็นน้ำตาเล็ก
เออเออว่าผมผมมีความสุขที่ ผมไม่ได้เจอเขานานแล้วนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เจอก็จะมีความสุขเสมอเพราะเขาเป็นคนที่ให้
ๆอืม
ให้จริงๆพี่หมูเนี่ย